สวัสดีครับหลานๆ บทเรียนที่หลานจะได้เรียนต่อไป เป็นบทที่ 65 อ่านตามปู่นะครับ บทที่ 65 อีกครั้งครับ บทที่ 65 65 มีเลข 6 กับเลข 5 ครับ พยัญชนะตัวแรกของบทนี้ อ่านว่ากอไก่ อ่านตามครับ กอไก่ อีกครั้งครับ กอไก่ พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าจอจาน อ่านตามครับ จอจาน อีกครั้งครับ จอจาน พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าดอเด็ก อ่านตามครับ ดอเด็ก อีกครั้งครับ ดอเด็ก พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าดอชฎา อ่านตามครับ ดอชฎา อีกครั้งครับ ดอชฎา พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าตอเต่า อ่านตามครับ ตอเต่า อีกครั้งครับ ตอเต่า พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าตอปะตัก อ่านตามครับ ตอปะตัก อีกครั้งครับ ตอปะตัก พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าบอใบไม้ อ่านตามครับ บอใบไม้ อีกครั้งครับ บอใบไม้ พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าปอปลา อ่านตามครับ ปอปลา อีกครั้งครับ ปอปลา พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่า ออ่าง อ่านตามครับ ออ่าง อีกครั้งครับ ออ่าง สระที่หลานจะได้รู้จักในบทนี้ อ่านว่าสระเอือ อ่านตามครับ สระเอือ อีกครั้งครับ สระเอือ สระเอือประกอบไปด้วยสระเออยู่ข้างหน้าพยัญชนะ สระอืออยู่ข้างบนพยัญชนะ และมีออ่างอยู่ข้างหลังพยัญชนะ เรียกว่าสระเอือครับ กอไก่สระเอือ อ่านว่า กอเอือเกลือ อ่านตามครับ กอเอือเกลือ อีกครั้งครับ กอเอือเกลือ จอจานสระเอือ อ่านว่า จอเอือเจือ อ่านตามครับ จอเอือเจือ อีกครั้งครับ จอเอือเจือ ดอเด็กสระเอือ อ่านว่า ดอเอือเดือ อ่านตามครับ ดอเอือเดือ อีกครั้งครับ ดอเอือเดือ ตอเต่าสระเอือ อ่านว่า ตอเอือเตือ อ่านตามครับ ตอเอือเตือ อีกครั้งครับ ตอเอือเตือ บอใบไม้สระเอือ อ่านว่า บอเอือเบือ อ่านตามครับ บอเอือเบือ อีกครั้งครับ บอเอือเบือ ปอปลาสระเอือ อ่านว่า ปอเอือเปือ อ่านตามครับ ปอเอือเปือ อีกครั้งครับ ปอเอือเปือ ออ่างสระเอือ อ่านว่า อเอือเอือ อ่านตามครับ อเอือเอือ อีกครั้งครับ อเอือเอือ มาอ่านทบทวนกันครับ มออามา นออะนะ มานะ ออาอา รออีรี อารี ลอแอะและ ทออาทา ดออาดา และทาดา มออามา ดออูดู มาดู กออีกี ลออาลา กีฬา บรรทัดที่ 2 ครับ มออามา ลออีลี มาลี ทออูถู มออือมือ ถูมือ ถออูถู ขออาขา ถูขา ถออูถู ตออัวตัว ถูตัว จออะจะ ทออาทา ยออายา จะทายา บรรทัดที่ 3 ครับ ชออาชา ลออีลี ชาลี มอโอโม หอโอโห พอแอะแพะ โมโหแพะ มออามา ทอแอะแทะ มาแทะ กออกอ มออะมะ ลออิลิ กอมะลิ บรรทัดที่ 4 ครับ ชออาชา ลออีลี ชาลี จออะจะ ตออีตี พอแอะแพะ จะตีแพะ ลออะละ อออ ละอ หออัวหัว รออเราะ ยออเยาะ หัวเราะเยาะ ชออาชา ลออีลี ชาลี อ่านบรรทัดที่ 1 ใหม่ครับ มานะ อารี และทาดา มาดูกีฬา มาลี ถูมือ ถูขา ถูตัว จะทายา ชาลี โมโหแพะ มาแทะกอมะลิ ชาลีจะตีแพะ ละอหัวเราะเยาะชาลี จบบทที่ 65 ครับ